โรงเรียนบ้านนิคมสายโท สิบสอง เหนือ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนางสาวอรพรินทร์ กมลชิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครูทั้งสิ้นจำนวน สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่ง
โรงเรียนเรา
คน
สิบสองเหนือนามนี้เกริกไกรพวกเรา
และนักการภารโรง หนึ่งคน โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่
ภูมิใจ อยู่ในสถาบันเรา
มีเด็กนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบคน
งามประเทืองแสดเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึด
ปรัชญาโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา
ใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
พัฒนาชุมชน สีประจำโรงเรียน
โรงเรียนเรา
สีแสดเหลือง
สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติดีมีวิชา
โรงเรียน ได้จัดทำพันธกิจ โดยจัดระบบการศึกษาที่หลากหลายให้ได้ตามมาตรฐาน
ร่วมพัฒนาชุมชน
มีการประสานภาคีเครือข่าย
การกีฬา ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคน
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มีคุณภาพและคุณธรรม โรงเรียนเรา
โรงเรียน ได้มีการพัฒนาด้านต่างๆ
สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเรา
ซึ่งประกอบไปด้วยด้านต่างๆดังนี้
ชายหญิงพักพิงรักและศรัทธา
คุณภาพด้านผู้เรียน โรงเรียนบ้านนิคมสายโท
รวมน้ำใจ
สิบสองเหนือ
หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
มีการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรสถานศึกษา
การศึกษาก้าวไกล
โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อนวัตกรรมการสอนที่หลากหลายและทันสมัย วัดผลประเมินผลตามสภาพจริง ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการสอน มีการพัฒนาทักษะภาษาไทย
โรงเรียนเราสิบสองเหนือนามนี้เกริกไกรพวกเราภูมิใจ
การอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง และสื่อสาร เข้าใจได้
อยู่ในสถาบันเรา
ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
งามประเทือง
สามารถอ่านออกเขียนได้
แสดเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึดใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
ผู้บริหาร มีการนิเทศภายใน และให้คำแนะนำ ปรึกษาปัญหาการเรียนการสอนกับครูทุกเดือน
โรงเรียนเราสิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติด
มีการส่งเสริม กีฬาและทักษะชีวิต
ีมีวิชา
ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทางด้านร่างกาย
ร่วมพัฒนาชุมชน
อารมณ์
การกีฬา
สังคม และสติปัญญา
ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคน
ควบคู่กับการปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทยสิบสองประการ
มีคุณภาพและคุณธรรม
นักเรียนรู้จักเสียสละ ซื่อสัตย์
โรงเรียนเรา
อดทน
สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเรา
ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ แบ่งปัน มีสติ
ชายหญิง
รู้คิด
พักพิงรักและศรัทธา
รู้ทำ และห่างไกลยาเสพติด
รวมน้ำใจ
คณะครู
หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
นักเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา กับวัด
การศึกษาก้าวไกล
และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ คุณภาพด้านครูผู้สอน คณะครูมีความมุ่งมั่นศรัทธาต่อวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีทักษะในการใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การทัศนศึกษา การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนาทั้งด้านความรู้ทักษะและเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาจัดกระบวนการทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีการบริหารจัดการองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
โรงเรียนเรา
ทั้งบุคลากรภายในและภายนอก
สิบสองเหนือนามนี้เกริกไกร พวกเรา
เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน
ภูมิใจ อยู่ในสถาบันเรา
สนับสนุนบุคลากรในการใช้นวัตกรรม
งามประเทืองแสกเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึดใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
สื่อ เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหาร มีการบริหารงานโดยยึดหลัก
โรงเรียนเรา
ธรรมาภิบาล
สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติด
คุณภาพด้านสีถานศึกษา
มีวิชา ร่วมพัฒนาชุมชน
สถานศึกษา ดำเนินโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่หลากหลาย
การกีฬา ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคนมีคุณภาพและคุณธรรม
มีการพัฒนาปรับปรุง อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในบริเวณโรงเรียน
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเราชายหญิง
จัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้สะอาด ร่มรื่น
พักพิงรักและศรัทธา
น่าเรียนรู้ และมีความปลอดภัย
รวมน้ำใจ
และมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
มาใช้ในการบริหารจัดการ
การศึกษาก้าวไกล
การเรียนรู้อย่างยั่งยืน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการต่างๆ และได้เข้าร่วมกิจกรรมตามนโยบาย ซึ่งได้ผ่านการประเมินโครงการ บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย
โรงเรียนเราสิบสองเหนือนามนี้เกริกไกรพวกเราภูมิใจ
ทำให้มีการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
อยู่ในสถาบันเรา
โรงเรียน
งามประเทือง
ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข
แสกเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึดใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคณะครูได้รับคัดเลือก
โรงเรียนเรา
ครูดีไม่มีอบายมุข
สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติด
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ีมีวิชา
ทุกคน
ร่วมพัฒนาชุมชน
จากการทุ่มเทแรงกาย
การกีฬา
แรงใจของบุคลากรในโรงเรียนบ้านนิคมสายโทสิบสองเหนือ
ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคนมีคุณภาพและคุณธรรม
ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์ จากผู้ปกครองนักเรียน
โรงเรียนเราสิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเรา
ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านนิคมสายโท
ชายหญิง
สิบสองเหนือ มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น
พักพิงรักและศรัทธา
นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ
รวมน้ำใจ หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
นักเรียน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมทำกิจกรรม
การศึกษาก้าวไกล
มีความรักในงานที่ทำ และตั้งใจทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี